ไม่รู้ว่าเธอ
ต้องอยู่ต้องอยู่ นี่ครับไต่เตรียมตะขอแล้วครับ
เอ๊ะร้านเหล้าปิดแล้ว ลูกค้ากลับไปกันหมดเลยวะ
ถ้าตัวนี้หลุดนะต้องเอาต้องต้องตีหัวคนอัดแล้วครับไม่ให้ตีหัวปลาละ โอ้โหโอ้โอ้ย
แน่นอนแล้ว
เอาเรื่องเลยเอาเรื่องเลยตัวนี้เอาเรื่อง เอาเรื่องเอาเรื่องน่าจะมีเหลืองครับมีเถียงด้วย มีเถียงครับตัวนี้
ความหวังหมู่บ้านครับโจโจ้
ความหวังของหมู่บ้านครับ
ความหวังของหมู่บ้าน ใส่ปอก เข่าขามาชิมาโน่กันนะ แล้วก็ท็อปมอเตอร์กินไปฮิฮิเลย บอกแล้วเดี๋ยวต้องมีตีนกบินโชว์ปลาเลย ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร
ผ่านไปแล้วนะครับสามชั่วโมงก็ยังไม่เห็นหน้าปลาครับ <laughs> คืออะไร โอ้เต็กเล้ง <laughs> เต็กเล้ง <laughs> ไม่ใช่ โอ้เต็กเล้งกดขนาดนี้เลย
นี่ไม่ใช่เต็กเล็ก
มาแล้วครับมาแล้วครับเห็นหน้ากันไหม โอ้โหขาวมาแล้วครับ เปอร์เซ็นต์อินทรีย์สูงครับ
เหลืองมาเลย อันนี้เมื่อวานก็ทำงานเนี่ย
เปอร์เซ็นต์อินทรีย์สูงครับตัวนี้ นั่นแหละครับอินซีครับตามเป้าหมายครับ ความหวังหมู่บ้านครับอินซีตัวนี้ โอ้โห เดี๋ยวถ่ายวิดีโอเดี๋ยว
ยะยาซ้ายอยู่ไหนครับผม
เดี๋ยวแคปหน้าเดี๋ยวแคปหน้าจอให้
ครับผม
โอเคนะโตเอาเลยโอเค จัดไปเดี๋ยวผมแคปหน้าจอ โอเคครับผม แจ๋วเลย
ให้มาเนี่ย ตอนแรกผมเฮ้ยเอาโจ้มาโจ้แม่ง
พี่การว่าอีซีกระโดดกับเมื่อวานพี่กระโดดเนี่ยกัดสายเฉยอ่ะ
พี่จะขยับไป เดี๋ยวมันโดน ไอ้นี่
ก็มันไม่หลอกไม่ล่องมันนึกว่ามันช่วยเยื่อนู่น
อะไรเบ็ด เกี่ยวนะ
เฮ้ยมันกินกินขาบก้อน
มันข่าวเห็นก็มันขาววับเลย
เออมันข่าวตกใจกระโดดดึงเลย
อุ้ยไอ้สีว่ะเบ็ดออกปีก
เอออ้าวตอนแรกมันไม่มันไม่ล่องนี่
ไป
พี่แจ๊คเอาเอาเอาขึ้นเลยเยอะ
มันย้อนมันย้อนสายอยู่ เฮ้ยตัวนี้กระโดดอะไรกาตะเละเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่นะครับ
เหยียบมา
แน่นอนครับต้องเป็นปลาทะเลแน่ๆครับ ไม่ใช่ปลานาแน่
เออกันนี่ทางไหนอ่ะ
ลงครับมันไม่โดนนี่
ไม่โดนนี่
ไม่เป็นไรโจเลยไปก่อน
ไหนอะบัวอยู่ไหนอะ
พวกอยู่นู่น
ตู้ที่อันนี้ไอ้อันกระโดดทิ้งเลย
นั่นน่ะเห็นลอยลอยลอยอยู่ไหนพวกลอยลอยอยู่
มานี่แล้ว
อ๋อเมื่อกี้ลงสามคันเลย
มันมาเล็มมัน
เดี๋ยวขวดจะหลุดนั่นน่ะ เอานั่นน่ะขวดหลุดนั่นน่ะนะ
ไม่นี่ครับเนี่ยนี่รถ
ดูเวท
นี่ไงของชอบนะแจ็ค
ตัวลมแล้วป่ะ เฮ้ยลบไหมพี่ใจลบก่อนลบก่อน
ใช้ได้ใช้ได้ ติดเมื่อวานติดเมื่อวานติดเมื่อวาน
ใครก็ใช่
โอ้ยติดของใครมาด้วยเนี่ยติดข้างโน้นเลยดิ
เออที่กันนู่นแหละ
โอ้
เก็บเลยปะ
มานี่มานี่โอ้ย ไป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 
โอเค
เรียบร้อย
สีทอดน้ำปลา
โอ้พี่ พี่โจเก็บไปได้นะ
เฮ้ยโจระวังหัวระวังมือระวังระวังขาระวังขา
ระวังระวังระวัง โอ้
ระวังขาใหญ่เว้ยใหญ่เว้ย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ครับตัวนี้ติดห้าหกโลนะเนี่ยสวยสวย
โอเคครับ
คิดป่ะคิดป่ะสวย
มาแล้วต้องมาหนึ่ง
นั่นแน่นั่นแน่แวงมาหาเราอีก
เดี๋ยวเราเอาไปลง YouTube อันนี้
นี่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 
ยาสลบยาสลบก็เอา
ยาชายาชา
มาแล้วนี่มาแล้ว
อ่ะ
อันนี้
เอาเบาๆมานะอย่าอย่าทำแรงนะ
โอ้ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอพอพอ
พอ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 
เรียบร้อยน็อกละ
โอเคนะครับ
พันพันกันนี่เอง
สุดยอด
ตัดเลย
มาแล้วครับตัวแรกวันนี้ของเรา
ตัดตัดเลยเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวมีมาอีก